แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว EU สกุลเงิน EU นั้นเราจะเห็นว่า สวิงนั้นทำ swing lower low ต่ำลง ดังนั้นเรา จะเห็นว่าตลาดของสกุลเงิน EU นั้นเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะดักสัญญาณ sell limit ที่แนวต้าน swing high ของตัวระบบ stable เราจะวางคำสั่ง sell limit ที่ราคาแนวต้าน swing high แล้ววางคำสั่ง stop loss ไว้ที่จุด swing high เก่า swing high ก่อนหน้านั่นเอง ระวางระยะ TP ไว้ที่ swing low เดิม วาง stop loss ไว้ที่ swing high เก่านะครับ แล้วก็วาง ระยะ TP ไว้ที่ swing low เดิม ชุดนี้ก็ จะมีคำสั่งในส่วนของ sell limit ที่ราคา 1.11421 Stop loss ที่ราคา 1.11662 Take Profit ที่ราคา 1.10922 ชุดนี้เป็นแผนเทรด ฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว EU